ภาพที่คุ้นตา วิถีชีวิตที่คุ้นเคย ความเป็นปกติของชีวิตผู้คนในสังคม เราต่างดำเนินชีวิต ภาระหน้าที่ของตัวเอง หลากหลายวิถี ทางการงาน การใช้ชีวิต เราต่างสัมพันธ์เกี่ยวข้อง ใกล้ชิด เชื่อมโยง ใช้ชีวิตร่วมกันเป็นสังคม แล้ววันหนึ่ง เมื่อวิถีชีวิตของเราต้องเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม จากวิกฤตการณ์ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบกับประชาคมโลก ไม่ใช่ในมิติด้านชีวิตสุขภาพเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงมิติทางเศรษฐกิจและสังคมอีกด้วยการดำเนินชีวิตผู้คนที่เปลี่ยนไป ประเทศไทยเราจะฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปได้อย่างไร
โรคระบาดโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า หรือที่เราเรียกว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ เริ่มคุกคามประเทศไทยเรามาตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้รับทราบตั้งแต่แรกเลยก็คือได้รับทราบว่ามันมีโรคระบาดชนิดหนึ่งเกิดขึ้นมาในประเทศจีนในช่วงต้นต้นเดือนธันวาคมนะครับ แต่เราก็คิดว่ามันเป็นโรคระบาดที่เป็นโรคประจำถิ่น ซึ่งทางประเทศต้นทางก็น่าจะควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ดี
The W H O not confirming but also not ruling out a coronavirus. Any more details from Chinese authorities?
มันไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยประเทศไทยเราก็มีนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนนะครับ มาใช้วันหยุดของเขาเนี่ยมาเที่ยวในบ้านเราเป็นจำนวนมาก พอเราทราบว่ามีโรคระบาดเช่นนี้เกิดขึ้นเนี่ยเราก็เริ่มใช้มาตรการเฝ้าระวังคัดกรองนะให้มากที่สุด เนื่องจากความที่เรามีพื้นฐานระบบการสาธารณสุขที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่ง เพราะมีประสบการณ์จากเรื่องโรคซาร์ส โรคเมอร์ส โรคหวัดนกที่เป็นโรคระบาดระดับโลกเนี่ยมามากพอสมควร เพราะฉะนั้นระบบการสาธารณสุขที่เข้มแข็งประสบการณ์ของบรรดาแพทย์เจ้าหน้าที่ของวงการสาธารณสุขทุกคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะจะมีความพร้อม เราสามารถที่จะตั้งศูนย์ปฏิบัติการขึ้นมาทันที ในที่สุดเราก็พบผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากประเทศจีน
ขณะนี้พบผู้ป่วยเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า จากเมืองอู่ฮั่น
ด้วยความที่เรามั่นใจในระบบการสาธารณสุขที่ดีและเราต้องให้ความจริงกับพี่น้องประชาชน ประเทศไทยเราเป็นประเทศแรกที่ประกาศว่ามี การพบผู้ติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองศูนย์หนึ่งเก้า เนี่ยนอกประเทศจีน เป็นประเทศแรก นะครับแล้วหลังจากนั้นมาเราก็เริ่มพบผู้ติดเชื้อเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนแล้วเราก็นำตัวพวกเขาเนี่ยมารับการรักษาพยาบาล แล้วเราก็เริ่มสอบสวนโรคไปเรื่อยๆจนในที่สุดเราก็พบว่ามีการ ติดเชื้อมายังคนไทย ไม่นานหลังจากนั้น
ก็มีคนไทยหนึ่งรายนะครับ ก็เป็นคนขับรถแท็กซี่เป็นผู้ป่วยคนไทยรายแรกนะ ไม่มีประวัติเดินทางไปจีน นะครับ
เราก็คาดการณ์ไว้เลยว่าการติดเชื้อก็จะต้องมีเพิ่มมากขึ้นเราก็มีการเตรียมตัวทุกอย่างไว้เป็นอย่างดีนะครับเราได้ขอความร่วมมือไปยังทุกๆภาคส่วนซึ่งเราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าเราจะผ่านช่วงที่มีการระบาด อย่างมากมายแต่ในทุกๆครั้งทุกๆช่วงเนี่ยเราก็สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ด้วยระยะเวลาที่ผ่านไปเรื่อยๆ นะครับ ทำให้เรามีความพร้อมในการรับมือโรคระบาดโรคนี้ นะถึงแม้ว่าเรายังจะไม่มีวัคซีนในการป้องกันโรคแต่แต่ความพร้อมในด้านของการ รักษาพยาบาลเรามี ความสามารถมีประสิทธิภาพเป็นอย่างดีนะครับเวชภัณฑ์ ต่างๆเราก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศอีกต่อไปจำนวนยาที่จะมาใช้ในการรักษาโรค โควิด สิบเก้า นี้เราก็สต็อกไว้เป็นจำนวนมากหน้ากากอนามัยก็ไม่ขาดแคลนอีกต่อไปชุดป้องกันเชื้อที่เขาเรียก พี พี อี เราก็สามารถผลิตได้แล้วในประเทศของเรา เครื่องช่วยหายใจซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญสำหรับการดูแลผู้ป่วย ที่อาการหนักนะเราก็ไม่ขาดแคลนนะครับมีพร้อมอยู่ทุกโรงพยาบาล ห้องแยกห้องความดันลบ คลินิกที่รักษาผู้ป่วยโควิดโดยเฉพาะที่จะไม่ทำให้เกิดโอกาสการแพร่เชื้อไปยังคนไข้รายอื่นๆเนี่ยเราก็มีครบถ้วนอยู่ ในโรงพยาบาลแทบทุกแห่งนะครับในประเทศไทย ในจังหวัด ใหญ่ๆก็จะมีศูนย์โควิดที่จะคอยให้การ ดูแล คนไข้ต่างๆ
หนึ่งหน่วยงานที่ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในการวางแผนจัดการกับวิกฤตการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า คือ ศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน หรือ อี โอ ซี
งานจัดการภาวะฉุกเฉินของกรมเนี่ยเริ่มเมื่อประมาณสัก สิบสาม สิบสี่ ปีที่แล้ว นะครับด้วยการยกระดับงานเนี่ยจากงานแต่เดิมมันจะเป็นงานแค่งานสอบสวนควบคุมโรคทั่วไป มาเป็นเรื่องของการพูดถึงระบบการจัดการภาวะฉุกเฉินในภาพใหญ่จับมันมาอยู่ในยุทธศาสตร์ใหญ่ของกรมเป็นครั้งแรกนะครับเมื่อประมาณ สิบสาม สิบสี่ ปีที่แล้วนะครับ ในแผนในช่วงแรกเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนเท่าที่ควร ก็ยังจะไปเน้นที่เรื่องของระบบการสอบสวนควบคุมโรคเนี่ยเป็นหลักนะครับ ต่อมาเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ห้าสิบหก เนี่ย เราก็มีการปรับระบบเนี่ย ครั้งใหญ่นะด้วยการเอาหลักการจัดการภาวะฉุกเฉินเต็มรูปแบบนะครับ ตั้งแต่เรื่องของการป้องกันเตรียมความพร้อมรับมือแล้วก็การนำชุมชนหรือนำสถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติให้ได้โดยเร็วเนี่ยมาใช้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแนวคิดเรื่องของศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน แล้วก็ระบบบัญชาการเหตุการณ์ นะครับเราเอาสามเรื่องนี้มามาใช้ในกรมควบคุมโรค อันแรกเลยก็คือเราก็จัดการเรื่องที่ง่ายก่อนด้วยการเปลี่ยนแปลงในเชิงสัญลักษณ์นะ ก็คือเราก็จัดการกับห้องก่อน เราก็จัดการปรับปรุงห้องนี้ ครั้งใหญ่นะ จากเดิมเนี่ยความคิดของการจัดการภาวะฉุกเฉินหรือการบัญชาการเหตุการณ์นี้ก็คือการประชุมกันวันละชั่วโมง มาเป็นเรื่องของการจัดการภาวะฉุกเฉินคือการทำงานเต็มเวลาเราคงไม่ต้องการพนักงานดับเพลิงแบบพาร์ทไทม์ หรือบางเวลาที่มาดับเพลิงเพราะเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเราต้องการคนที่ทำงานเต็มเวลามามาทำงาน ฉะนั้นเราก็เริ่มออกแบบระบบนะออกแบบวิธีการทำงานใหม่ นะเอาเรื่องของการบัญชาการเหตุการณ์มาใช้การแบ่งบทบาทภารกิจ ของคนในระบบบัญชาการเหตุการณ์นี้ให้ชัดเจนถ้าแบ่งภารกิจชัดเจนเราก็จะสามารถฝึกอบรมคนได้ใครจะทำหน้าที่เป็นทีมสอบสวนโรคใครจะทำหน้าที่เป็นทีมประเมินสถานการณ์ใครจะทำหน้าที่เป็นทีม กำหนดแผนอะไรพวกนี้นะครับรวมทั้งทีมจัดการเรื่องของยุทโธปกรณ์เรื่องของอุปกรณ์เวชภัณฑ์ต่างๆนะครับในการที่จะดูแลการจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินให้ได้ให้ได้ดีๆ ออกแบบระบบเรียบร้อยเริ่มฝึกอบรมคน เริ่มมีแผน เรื่องของบุคลากรเรื่องของการจัดการภาวะฉุกเฉินเนี่ยสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญมากก็คือเรื่องคน นะระบบงานสำคัญแต่คนเนี่ยจะเป็นคนที่เข้ามาทำงานในระบบงาน นะไม่ว่าระบบงานจะดีแค่ไหน ถ้าไม่มีคนเข้ามา <laughs> มันก็ทำงานไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องของการฝึกอบรมคนนี้จึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ นะ ในอดีตที่ผ่านมาเวลาที่เราเกิดภาวะฉุกเฉินขึ้นเนี่ยเราจะไม่สามารถระดมคนได้มากมายหรอก แล้วก็งานที่เป็นงานใหม่ก็จะกลายเป็นงานฝาก นะตอนไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า เนี่ย งานจัดการไข้หวัดใหญ่เนี่ยไม่ใช่งานเต็มเวลาของคนจัดการงานมันจะเป็นงานฝาก ของกองนั้นของกองนี้นะครับซึ่งรอบนี้มันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะเราก็จะบอกว่าการจัดการงานโควิดเนี่ยไม่ใช่งานพาร์ทไทม์หรืองานไม่เต็มเวลาหรืองานฝาก งั้นวิธีคิดของเราก็คือเราจะต้องหาคนมาทำงานตรงนี้แบบไม่เต็มเวลาก็เกือบเต็มเวลานะเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับเมื่อเราบอกว่าเราเปิดศูนย์ปฏิบัติการของเราแล้วเราก็จะมีมาตรฐานวิธีการปฏิบัติงาน เราก็จะเริ่มเกณฑ์คนเข้ามานั่งทำงานในกลุ่มภารกิจต่างๆซึ่งกลุ่มภารกิจต่างๆก็จะมี เป็นสิบกลุ่มภารกิจตั้งแต่กลุ่มภารกิจเรื่องบัญชาการเหตุการณ์กลุ่มภารกิจเรื่องตระหนักรู้สถานการณ์กลุ่มภารกิจด้านยุทธศาสตร์และแผนงานกลุ่มปฏิบัติการกลุ่มด่านควบคุมโรคระหว่างประเทศกลุ่มดูแลรักษาผู้ป่วยกลุ่มสื่อสารความเสี่ยงกลุ่มดูแลเรื่องของการกักกันผู้เดินทางพวกนี้เป็นต้นไปถึงทีมสนับสนุนตั้งแต่ทีมเรื่องของทีมดิจิทัล ทีมเรื่องของ ดูแลเรื่องของการสำรองเวชภัณฑ์สำรองอุปกรณ์ป้องกันตัว ทีมเรื่องของการเงินการบริหารงาน ทีมเรื่องของดูแลเรื่องของการรับส่งหนังสือพวกนี้เป็นต้นแล้วเราก็จะมีทีมต่างๆแล้วก็ระดมคนเข้ามาทำงานถามว่าขลุกขลักไหมก็ขลุกขลักนะครับมันก็เหมือนกับการทำงานในภาวะฉุกเฉินทั่วๆไป แต่ เราก็หวังว่าทุกวันเราก็จะเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปไปเรื่อยๆ นะครับจากเดิมน้องๆก็จะแซวว่าการปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินของเราคือการปฏิบัติการ ภาวะฉุกละหุกนะ อะไรๆก็ฉุกละหุกไปหมด เราก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับก็ด้วยการมีระบบที่ชัดเจน มีความจริงจังในเชิงนโยบาย มีการ ทำงานอย่างมีแผนงานชัดเจนว่าเราจะพัฒนาเรื่องนี้ไปในทิศทางไหน พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นระบบ ไอ ที ระบบข้อมูลระบบดิจิทัล ระบบต่างๆที่สำคัญจำเป็นที่จะต้องเอามาใช้ในศูนย์ปฏิบัติการ เรื่องของการจัดกำลังคนลงมาทั้งหมดเนี่ยสำคัญจำเป็นกับตัวระบบงานทั้งนั้น ช่วงเวลาสั้นๆเพียงแค่ สิบสาม สิบสี่ ปีที่ผ่านมา แล้วเราก็สามารถพัฒนาระบบของเราได้ก้าวหน้ามาขนาดนี้ก็เป็นเรื่องที่ เรื่องที่ผมคิดว่าทุกคนที่เกี่ยวข้องก็ควรจะภูมิใจกับกับผลงานการพัฒนาชิ้นนี้จริงๆเพราะถ้ามองอีกอีกแง่หนึ่งนะครับ รอบนี้เราสามารถระดมคนเข้ามาทำงานโควิดได้แปดร้อยคนในทางกลับกันถ้าเรารับมือโควิดแบบไข้หวัดใหญ่ ก็คืองานจัดการภาวะฉุกเฉินเป็นงานฝากเนี่ย ภาพของการรับมือนี้จะดูไม่จืดเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยกับ ความก้าวหน้าที่เราเดินมาได้ไกลขนาดนี้นะครับแล้วก็ด้วยระบบงานที่ถึงแม้ว่ายังจะต้องมีประเด็นที่จะต้องพัฒนาอีกเยอะ นะครับแต่ผมคิดว่าเราก็มา มาไกลมากระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็คนทำงาน ที่เกี่ยวข้อง ส่วนใหญ่นี่ก็เด็กน้อยกันทั้งนั้นนะครับก็ยังมีเวลาที่จะเติบโตก็มีเวลาที่จะพัฒนาระบบนี้ให้ก้าวต่อไป จะว่าไปจริงๆเนี่ยระบบนี้เป็นระบบที่สำคัญมากกับระบบความมั่นคงแห่งชาติของประเทศไทยเลย ถ้าเรามีระบบการจัดการภาวะฉุกเฉินที่ไม่ดี หลายครั้งแล้วนะ เราอาจจะล้มลุกคลุกคลานแต่ที่ผ่านมาเนี่ย เราทำได้ดีมาตลอดนะครับก็ก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเราจะต้องให้ความสำคัญและต้องพัฒนามันต่อเนื่องต่อไป
จากความพยายามของทุกภาคส่วนที่ร่วมแรงร่วมใจกัน ไม่ว่าจะเป็นทางรัฐบาล หน่วยงานทหาร ตำรวจ ข้าราชการ แพทย์พยาบาล ประชาชน เราต่างทำหน้าที่ของตนเองตามกำลังความสามารถ เราต่างช่วยกันหาหนทาง สร้างวิธีการต่อสู้กับวิกฤตครั้งนี้ เพื่อให้พวกเราทุกคนในชาติได้ข้ามผ่านฝ่าฟันมันไปด้วยกัน ทำให้เราทุกคนได้เห็นว่า ไม่ว่าครั้งใดที่เกิดวิกฤต คนไทยในชาติเราต่างออกมาแสดงพลัง ร่วมแรงร่วมใจ แบ่งปันเกื้อกูลกันและกัน แสดงให้เห็นถึงพลังและศักยภาพ ความสามัคคี ที่พวกเราคนไทยไม่ทิ้งกัน
ประชาชนคนไทยทุกคนในช่วงที่มีการระบาดของโควิดต่างก็ห่วงใยซึ่งกันและกันผู้ที่ประกอบธุรกิจภาคเอกชนต่างๆ ที่มีผลิตภัณฑ์มีสินค้าต่างๆมากมายที่สามารถช่วยเหลือให้กับเจ้าหน้าที่ให้กับชาวบ้านให้กับผู้ป่วยต่างก็หลั่งไหลมานำผลิตภัณฑ์นำสินค้าต่างๆมาบริจาคเป็นอันมากหรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยเรียกว่าต้องเอาหัวชนกันเนี่ยช่วยกันรักษาผู้ป่วยอย่างเต็มที่นะครับ จนสิ่งที่เราเคยขาดแคลนไม่ว่าจะเป็นเวชภัณฑ์เป็นยาเป็นอะไรต่างๆเนี่ยกลับมาอยู่ในสภาพที่เรามีความพร้อมไม่ขาดแคลนอีกต่อไปแล้วยังมีสต็อกเหลืออยู่ที่จะให้ความมั่นใจว่าเราสามารถรักษาผู้ป่วยให้หายได้ในระยะเวลาอันสั้น นอกจากนี้เราก็ยังอยู่ในจุดที่เราสามารถที่จะนำเวชภัณฑ์บางอย่างเนี่ยไปช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้านที่มีการติดเชื้อนะครับการให้ความช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของยาหรือเวชภัณฑ์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นการให้เปล่า มันเป็นการแสดงถึงความพร้อมถึงประสิทธิภาพของระบบการสาธารณสุขของประเทศไทย และที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นการป้องกันไม่ให้คนต่างชาติสามารถนำเชื้อเข้ามาแพร่ในประเทศไทยด้วยเมื่อเขาเดินทางเข้ามา ระบบการป้องกันก็เป็นระบบที่น่าเชื่อถือได้ ทุกวันนี้เราต้องทำการกักกันโรคกับทุกๆคนที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักร หรือที่เขาเรียกว่า State Quarantine นะครับเป็นเวลา สิบสี่ วันทุกคนไม่มีข้อยกเว้นกับใครเลยนะครับทุกคนจะต้องเข้ามารับการกักกันโรค สิบสี่ วัน ก่อนที่จะได้รับการให้เดินทางอย่างอิสระในประเทศนี้นะครับนี่ก็เป็นการป้องกันโรคในอีกขั้นตอนหนึ่งที่ทำให้เกิดความปลอดภัยในระดับสูงนะครับ เมื่อเราได้ดำเนินมาตรการต่างๆมาจนเรียกว่าสามารถควบคุมการระบาดของโรคได้ในระดับที่เรา พึงพอใจแล้วเนี่ยเราก็เริ่มที่มีการผ่อนคลายมาตรการให้มีการเริ่มเข้ามากับกลุ่มคนที่มีความประสงค์เร่งด่วนที่จะมาทำธุรกิจโดยการที่เราจะมีระบบการติดตามแล้วก็ระบบการควบคุมไม่ให้พวกเขาเนี่ย เดินทางออกนอกแผนการเดินทางของเขาซึ่งก็เป็นการผ่อนคลายมาตรการที่ทำให้การดำเนินธุรกิจเนี่ย เป็นไปได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของการท่องเที่ยวเราก็พยายามจะหามาตรการ ที่จะผ่อนคลายให้มากที่สุดเพื่อให้ธุรกิจท่องเที่ยวได้ฟื้นตัวเพราะว่าเราทราบดีว่ารายได้หลักของประเทศไทย อันหนึ่งก็คือ รายได้จากการท่องเที่ยวเราทราบถึงปัญหาดีแล้วก็พยายามที่จะให้มีมาตรการให้นักท่องเที่ยวต่างๆเดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้มากที่สุดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับประเทศต้นทางด้วยเพราะประเทศต้นทางหลายๆประเทศก็ยังมีนโยบายที่ยังไม่สนับสนุนให้ผู้คนของเขาเนี่ยได้เดินทางท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะสร้างความสะดวก ให้กับคนในชาติของเราให้มากที่สุดไว้ก่อน สนับสนุนให้คนไทยได้สัญจร ไปเที่ยวนะครับภายในประเทศของเราซึ่งก็เป็นการ ยกระดับการท่องเที่ยวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยของเรายังมี สถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายที่แม้กระทั่งคนไทยของเราเองเนี่ยควรจะได้ไปเยี่ยมเยียนไปท่องเที่ยวนะครับไม่จำเป็นต้องเดินทางไปต่างประเทศ เงินทองก็ไม่รั่วไหลออกนอกประเทศด้วยแล้วก็เศรษฐกิจก็มีการหมุนเวียนภายในประเทศ ทุกคนก็จะสามารถดำรงชีวิตได้ จนกว่าเชื้อโรคโควิดนี้จะถูกจัดการควบคุมให้ไม่เป็นโรคติดต่ออีกต่อไปซึ่งก็คงใช้ระยะเวลาไม่นาน ขอให้ทุกคนได้มีความอดทน ต่อสู้กัดฟัน ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะไม่เป็นการอดทนที่เป็นการสูญเปล่า ประเทศไทยหลังจากที่โรคโควิดเนี่ยได้รับการ ควบคุมจัดการแล้วเนี่ยก็จะเป็นประเทศไทยที่แข็งแกร่ง เป็นประเทศที่ผู้ลงทุนต่างๆ ทั่วโลก นักท่องเที่ยวต่างๆจากทั่วโลกผู้ที่ต้องการเข้ามารับการรักษาพยาบาลจากทั่วโลกเนี่ยจะต้องให้ ความสำคัญกับประเทศไทย เป็นลำดับต้นๆอย่างแน่นอนนะครับประเทศไทยของเราก็จะเป็นที่หมาย ของเขาเป็น final destination ของเขาเพราะว่าเราได้แสดงให้เขาเห็นแล้วว่า เมื่อมีวิกฤตการณ์โรคระบาด ประเทศไทยของเราเนี่ย สามารถให้การดูแลคนต่างชาติเป็นอย่างดีเราไม่มีการคัดแยก เหมือนประเทศอื่นๆ ประเทศอื่นๆที่คนต่างชาตินี่ ได้รับความสำคัญเป็นลำดับรองๆในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยเราให้การบริการ ให้การดูแลรักษาผู้ที่เจ็บป่วย นะครับโดยความเท่าเทียมกันหมดนะครับซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้ ระบบการสาธารณสุขของเรานี้มีความมั่นคงแข็งแกร่ง
อีกหนึ่งปัจจัยที่มีความสำคัญในการป้องกันโรคระบาดโควิด สิบเก้า คือทุกคนที่เข้าประเทศต้องถูกกักตัวที่ state quarantine
สถานที่กักกันแรกเริ่มเลยเรามีแค่สถานที่กักกักกันที่รัฐจัดให้ มีไว้สำหรับคนไทยเป็นบริการให้กับคนไทยที่ต้องการเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ ค่าใช้จ่ายในการดูแลในขณะที่อยู่ในสถานที่กักกันนี่ทางรัฐจัดให้ทั้งหมดเลย คนไทยที่เดินทางกลับประเทศไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายเลย ต่อมานี่ก็มีคนไทยบางคนแล้วก็มี เริ่มมีชาวต่างชาติกลับมา ชาวต่างชาตินี้เราไม่ได้ออกค่าดูแลในระหว่าง สิบสี่ วันที่เรากักกันตัวให้นะครับและในขณะเดียวกันก็มีคนไทยบางคนที่รู้สึกว่าสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้มันค่อนข้างจะคับแคบเกินไป เขาต้องการอะไรที่มันสะดวกสบายมากกว่านี้ อาจจะเป็นนักธุรกิจที่จำเป็นจะต้องทำงานในระหว่างที่ต้องกักกันตัวด้วยอย่างนี้เป็นต้น นะครับก็เลยมีมีข้อเรียกร้องขึ้นมา ตอนนั้นทางภาครัฐก็เลยจัดให้สนับสนุนให้มีการจัดตั้ง สถานที่กักกันทางเลือกขึ้น มีไว้ให้สำหรับคนไทยที่ต้องการความสะดวกสบายเพิ่มขึ้น หรือชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย ชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย ค่าใช้จ่ายในการกักกันตัวเขาต้องออกเองทั้งหมดอยู่แล้ว แล้วคนไทยที่ต้องการความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นนิดๆหน่อยๆ หรือต้องการพื้นที่มากขึ้นในการใช้ชีวิต สิบสี่ วันเนี่ย ก็จะต้องออกค่าใช้จ่ายเอง เพราะฉะนั้นเราก็เลยสร้างทางเลือกขึ้นมา แล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับก็เป็นการทำให้ภาคของโรงแรมที่ตอนนี้ก็ซบเซามาก สามารถที่จะมีรายได้จากการร่วมปฏิบัติกับภาครัฐนะครับ งั้นโรงแรมก็จะ อาสาสมัครเข้ามาแล้วก็เปิดเปิดตัวเข้ามา ถ้าผ่านการประเมินเขาก็จะต้องมีความร่วมมือกับโรงพยาบาลเอกชน ในการที่จะเข้าไปเก็บตัวอย่างแล้วก็ดูว่าคนที่เข้าสถานที่กักกันของเขาเนี่ยติดเชื้อหรือเปล่าด้วยนะ ถ้าทุกอย่างผ่านเขาก็จะสามารถที่จะรับผู้เดินทางได้ เพราะฉะนั้น เมื่อใครก็ตามที่ต้องการจะเดินทางเข้าประเทศถ้าเป็นชาวต่างชาติเขาก็จะต้องเลือกว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหน อยู่โรงแรมไหนอยู่สถานที่กักกันทางเลือกที่ไหน แล้วก็จ่ายเงิน แล้วก็สามารถที่จะไปออกใบอนุญาตในการเดินทางเข้าประเทศได้นะครับ คนไทยคนไหนถ้าต้องการเดินทางเข้าประเทศแล้วรู้สึกอยากจะพัก สถานที่กักกันทางเลือกก็จะสามารถที่จะเข้าสถานที่กักกันทางเลือกได้นะครับ เสร็จคราวนี้ก็อาจจะมีองค์กรบางองค์กรที่เขามีบุคลากรของเขาเดินทางเข้าออกประเทศต่อเนื่องแล้วเขาก็อาจจะรู้สึกว่า ถ้าต้องเข้าสถานที่กักกันทางเลือกอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่มากเกินไป ทางเราก็อนุโลมให้ด้วยการถ้าเกิดว่าเขามีสถานที่ที่เขาจะสามารถ รับคนเดินทางเนี่ยรับรับเจ้าหน้าที่ของเขาเองเนี่ย เอาไว้แล้วก็สามารถดูแลได้ตามมาตรฐานของเรา นะครับเราเข้าไปตรวจดูแล้วว่าเออได้มาตรฐานเขามีข้อตกลงกับทางโรงพยาบาลเอกชนที่จะเข้าไปดูแลผู้เดินทางของเขาได้ เราก็จะอนุญาตให้เขาสามารถใช้สถานที่ใดสถานที่หนึ่งที่เขาขอมาเนี่ย ในการกักกันตัวบุคลากรของเขาเองเนี่ยได้ฉะนั้น เราก็จะมีรูปแบบในการที่จะให้บริการในการในการที่จะรับคนเดินทางกลับมาจากต่างประเทศเนี่ยในหลายรูปแบบ เพื่อให้ทุกฝ่ายนะครับสามารถที่จะเดินธุรกิจของตัวเองไปได้ในระดับที่ตัวเองพอใจนะครับในขณะเดียวกันก็มีความปลอดภัยในการป้องกันโรคในระดับที่เรายอมรับได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยในสถานที่กักกันถ้าทุกที่เนี่ยสามารถที่จะดูแลเรื่องของการป้องกันการแพร่เชื้อในสถานที่กักกันได้เป็นอย่างดีเราก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าโอกาสที่จะรับเชื้อเข้ามาจากต่างประเทศโดยผ่านคนที่เดินทางผ่านทางอากาศเข้ามาเนี่ยนะครับแล้วเข้าสถานที่กักกันก็จะค่อนข้างต่ำ
ถึงแม้ว่าเราจะควบคุมสถานการณ์โควิดได้เป็นอย่างดีนะครับเราป้องกันตัวเองได้เป็นอย่างดีเรากำลังจะมีวัคซีนนะครับที่จะมาป้องกันไม่ให้มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่สิ่งที่เราได้รับมาจากสถานการณ์โรคระบาดโควิดนี่เป็นสิ่งที่ทำให้ความปลอดภัยของตัวเราเองเนี่ย ได้เพิ่มมากขึ้นก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลาการเว้นระยะห่างพอสมควรในทางสังคมแล้วการล้างมือสามสิ่งนี้คือปัจจัยที่ทำให้พวกเราทุกคนมีความปลอดภัยจากการคุกคามของเชื้อไวรัสโควิดและจริงๆแล้วยังมีความปลอดภัยจากโรคติดต่ออื่นๆ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับก็ขอวิงวอนนะครับกราบขอร้องทุกๆท่านให้ ยังคงใส่หน้ากากอนามัยต่อไป ให้เว้นระยะห่างทางสังคมต่อไป แล้วก็ให้ล้างมือบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์พวกเราก็จะปลอดภัยจากโรค แทบทุกโรค ขอให้คำยืนยันครับ
ในวันนี้ ที่เราได้รู้จักและยังต้องอยู่ร่วมกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ไวรัสร้ายที่ฆ่าชีวิตมนุษย์ทั่วโลกและสร้างผลกระทบมากมายในทุกมิติ สิ่งเหล่านี้ คือความจริงที่เกิดขึ้น เราต้องปรับตัว เพื่อจะอยู่กับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และดำเนินชีวิตต่อไป วิถีชีวิตใหม่ ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป